พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณรูธอาร์ แมนเซลลา เม็กซิโก ในหัวข้อเรื่อง จากสิ้นหวังสู่ความหวัง อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 18 ข้อ 6 ถึง 19 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 30 ข้อ 11 สำหรับข้าพระองค์ พระองค์ทรงเปลี่ยนการไว้ทุกข์เป็นการเต้นรำ พระองค์ทรงแก้เสื้อผ้ากระสอบของข้าพระองค์ออก และทรงคาดเอวข้าพระองค์ด้วยความยินดี คุณรูธอาร์ แมนเซลลา เป็นพยานว่า
ดิฉันกำลังวางแผนงานแต่งงาน และตื่นเต้นกับการเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิต อย่างไรก็ตาม คำสัญญาเรื่องความโรแมนติกและความรักนั้นไม่เคยบรรลุผลเลย คู่หมั้นของดิฉันมีอาการเลือดออกในสมอง ความฝัน ความสุข และความหวังในชีวิตของดิฉันค่อยๆจางหายไป 5 วันต่อมา คู่หมั้นของดิฉันเสียชีวิต ความสุขของดิฉันถูกย้อมสีด้วยความเจ็บปวด ความเศร้า และความเหงา ในขณะที่จิตใจของดิฉันพยายามทำความเข้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด หัวใจของดิฉันก็ถูกทำลายทั้งหมด ความเชื่อซึ่งเป็นรากฐานชีวิตของดิฉันได้ค้ำจุนดิฉันไว้ ในขณะที่ดิฉันเอื้อมมือไขว่คว้าหาพระเจ้า ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณของดิฉัน ความเชื่อช่วยให้ดิฉันวางใจในคำสัญญาของพระเจ้าต่อไป แม้ว่าจะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย แต่ความเชื่อได้ค่อยๆฟื้นพลัง และความหวังใหม่เข้ามาเติมเต็มหัวใจของดิฉัน พระคัมภีร์กล่าวว่า แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย ดิฉันได้ประสบการณ์เปลี่ยนแปลงนั้น โดยวางใจในพระเจ้าผู้ทรงเมตตาและสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นใหม่ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความเข้มแข็งของพระเจ้าเป็นกำลังของข้าพเจ้า และในเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ที่ปรึกษาด้านจิตวิทยา ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงประทานความเข้มแข็งแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ผ่านความทุกข์และความเจ็บปวด เพื่อเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้เป็นความเข้มแข็งและความหวัง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ